จะไปไหนต้ม หืม เราจะไปไหน
ไปเที่ยว
เที่ยวไหน
จะไปล่องแพ
ฮะ
ล่องแพ
โอ้
แน่
สบายคักโตนี่ คุณ
ออกออกไปเลย <laughs> ไปอยู่ที่ของตัวเองหนุนไปนั่งคนเดียว
อ้วนอะไร จะไปนั่งที่หนูไป
อยู่ขับรถไม่ได้แล้วนี่
ไปนั่งที่หนูไป
บ่จะนั่งนี่
มา
คิดว่าเจ้าของผู้หน่อยคือเก่าเลยเนาะ หนูไม่ได้เป็นเด็กเหมือนเดิมแล้วนะนี่ต้ม
เด็กคือเก่าล่ะนิสัย บ่ฮู้จักความเฮ้ย ต้ม
น้องบอก
ต้ม เย็นไหม
ที่มีส่วนได้
นี่
แน่
เสีย
เปิดข่าวฟังเลย
ฟ้องผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะคะหรือว่า
ไปไม่ฟังหนูลูก
ถ้า จะชนเกียร์นะ
อยู่ไสกับบ่ค่ะสิงกูรถ ไอ้อ้วน
มาให้อยู่กับแม่
ต้ม
มา
ต้ม
มา มานั่งกับแม่
บ้าเฮ้ยบ่ไปสวัสดี
มา มานั่งกับแม่ อันนี้
ไปว่าบ่ไป
อันนี้
ไอ้ยอย่ามาจับสิ
เออ
สินั่งนี่
อ่านั่งกับแม่นี่
สิง สิงป้าป้าอยู่อย่ามายุ่ง
มา
ไอ้ยอย่ามายุ่งอย่านี่
โอ้โถ
สวบนี่สวบนี่นี่เห็นบ่
เออ
สวบเลย ไอ้
มา มานั่งนี่เร็วๆ
บ่ไป
มันเครื่องอะนะ
บ่ไป
อย่าเถียง อย่าเถียง
จะนั่งนี่เมีย
ทรงน้ำหนาตกลงไปแล้วนะ
งวยเราตัวเอ้ย
ขึ้นมา ขึ้นมานั่งกับแม่เร็วๆ
ไปนั่งกับแม่ไป เออไม่เอาได้ มันอันนี้นี่แม่พ่อขับรถไม่ได้
เอายกลองยกมาสิพี่
ป้า ขับรถไม่ได้
ลองยกมาเลยเร็ว
มาไปนั่งกับแม่ เออ มาเออ ว่าไป เออว่าไปว่าไปแม่ว่าไปจะนั่งนี่ ไปนั่งกับแม่มาเร็วมาป้าอุ้มมาเร็ว
แม่
ไปไปนั่งกับแม่ไปไปนั่งกับป้ามาไป ไปมาพ่ออุ้มมามา
มา
บ๊อบไป อย่ามาชวนอย่ามาจับ เอ้ยเสื่อมเลยอย่ามาบาย
มาเร็วๆเร็วๆนี่มาซ้ำซ่าไฟแดงนี่
ไป
นั่น
นู่นนะเดินนู่นนะดูซิจะไปไหนนู่นนะ
มันจิตกลงหั่นนะ
จะขับรถยากอีกไหมต้มมันจะเกิดอุบัติเหตุลูก
ปั๊มนี้มีอเมซเอ้ยปั๊มนี้มีออคาเฟ่ไหม อยากกินออคาเฟ่
ไปอยู่กับแม่ไป บ่ไปบ่ไปยังว่าบ่ไป อยู่ยากกะสิอยู่อยู่จังได้กะสิอยู่ก็แต่ได้อยู่นี่
หายังนะหากินแม่งกินหมดไปบ่
อุ้ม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 ไปสิ อุ้มไป ไปอยู่กับแม่ บ่ไป
เออ
สวมรอดสวม <laughs> อยู่เครื่องนึงก็ได้ว่าได้อยู่
คักเนื้อโตเนาะ
โอ้ย อม ป้าป้าเขาอย่ามายุ่งไม่ จะอยู่นี่จะสิงอยู่นี่แหละ
มีออคาเฟ่ไหมล่ะลูก
ดูดูดูจอดรถเดี๋ยวหาที่นั่งดีๆนั่งใหม่ไม่เอาแบบนี้ นี่นั่งแล้วโอเค ได้ล็อกแล้ว
มามานั่งกับแม่สิ
ไป ไป
อุ้มมาดู
นั่งกับแม่ ไป
แม่ที่ห่างไฟ
ป้าอยากโดดน้ำจังเลย โดดน้ำได้บ่
เอาน้ำมาให้เบิ่งเฮ็ดหยังบ่ให้เล่น
อ้ายซ่าจังเลยซ่าจังเลย โอ้ยเอาอีกเอาอีกเฮ้ยอย่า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  อ่าเนี่ยสวมได้สวมได้อ้า
ว่าแล้ว
เบียดใส่หน้าเอิกมันหั่นมันเย็นๆไว้
ที่เอาหนาใจ
เฮ้ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยเสือ อันนี้ซ้อมซ้อมซ้อม
มันเย็นมันก็เป็นตาอยู่มันก็บ่
อ้ายจับ เริ่มยับเขายับเขาได้ก็จุ่มแล้วนั่น พอแล้ว
โอ้ยมันไปได้มันไปไกล
มาทางนี้ก่อนลูกมาทางนี้ก่อน มาก่อนมาก่อนมาก่อน
ดื้อซื่อก็ลอยลงเนาะ
วันที่นี้มันสิสิใส่คนนะบาดนี่
มาทางนี้มาทางนี้ มาตาม
อย่าเอาไปไว้ใกล้อันนั้นหลายค่ะมันเฮ็ดโตกเด้นั่นน่ะอัน
เอาทำไมลงเร็วจังเลยยังไม่ได้อาบน้ำเลยเอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้ยเมียมันจะขึ้นแล้วอ่ะ ผมใส่เยอะสกิลเอา
คือบ่เอาเขามาใส่เกลือก่อนแน่ ไป
มาแล้วมาพี่เร็ว
ไปเลย
ว่าน้ำเย็นน้ำมากล้วย
ไป เออเอาแข่งกันเอาแข่งกัน
เย็น
เอาพอกับลูกใครสิชนะ เอาเอา เอาเลย
มันน้อยเกียร์
กระเป๋า
อ่า
มาใส่เสื้อก่อนมาเร็ว
มันเมื่อย
มาใส่เสื้อก่อนเร็วๆ
หับมันด้วยแอบ
มาแม่
เมื่อยแล้ว
เสื้อ
มันอ้วนหลายจั่งซั้นล่ะ เอามันขึ้นมาก่อนแอม
แอมแอมดึงกูด้วยแอมดึงกูด้วย
มันสิขึ้นแล้วนั่นน่ะ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วพอกัน
ไม่มืดหรอก
ใส่แล้วตั้งก็ได้
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้หน่อยแอม
เออเออเออ
ดูพ่อจะลงแล้วน่ะ
มาเย็นน้ำดีกว่า
ไป
คิดอยู่
อุ้ยเธออันนี้เธอ
เรือลูกลอยไม่ได้
อืมเห็นไหม
มันติดชูชีพเหรอ
อืมเอาแม่อุ้ยเย็บเอา ขาดของ
ขอเสื้อออกลอยไม่ได้เอาเสื้อออก
มามาแกะเสื้อก่อน
อุ้ยช่วยกูด้วย
เอาใส่เสื้อเล่นเล่นมาได้บ่
โอ้ยที่มันไม่อยากลง มา
ของมันเนาะ
ไว้ไว้เดียวเดียว
ลมมาลมแห้งนี่เนี่ยอ่างอ่างอยู่
เดียวเดียว เดียว โอ้ใจเย
ใส่
ล็วกกลุ่มทะเลหมู
น ข้าวกับอะไรเนี่ย ข้าวกับอะไร เยี่ยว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 
เนี่ยมันป่า เขาลูกมันมันค่อยเหนื่อยค่อยกินบ่ติดไม่ได้
ถุงนึงละ
อืมให้เพิ่นกินเลย กินอิ่มมันก็อยู่เท่านั้น
เริ่มละเริ่มตอนละ
ถ้าค่ายเขาออกนี่แม่นเลยกิน อร่อยไหม กินได้ไหม
กลางทะเลนี่มันก็ถึง
<laughs> กลางทะเลก็มีแมงวัน
เนาะ
ลอยน้ำมันน้ำอยู่ติ
เท่าที่เท่า ไปไปเรียกกับลงแมงเรียกก็ย่านน้ำเนาะลูกคนบุรี
ทำอะไร
ทำอะไร
ต้ม ทำอะไรไม่ต้องลงแล้วพอแล้ว พอเดียวคนกำลังหมัดมา
เป็นไข่เป็นวัดเขาแล้ว
พอเดียวพอเดียว ฮ่า ไปน้ำเนี่ย <laughs> ไม่เอาลูก ดึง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 
เรื่องวัน
อ้าว ขาสิหัก โอ้ยจังแมงวันเว้ย
เอาเอาเล่นลงไป
ดำเบิดคน ตบ เต้น
เอากินไปแม่ลูกกินมันเบิดให้เอา
<laughs>
พ่อ
ขาหัก
อยากโดดน้ำอีกสักครั้งคงจะชื่นใจ
ลงอีกไหม ลงอีกสักครั้งไหม เลยเอาเลย
<laughs> ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อย ต้อมกลับมา กลับมาเร็วๆ
เก่งเหรอวะ เก่งเหรอวะ
ผ้ามันเปียกหมดแล้วได้ต้ม
คุณฉันบ่ยอม
มา
พอแล้วพอแล้ว
เขามุดน้ำหาปลาไหม มาเอาเขาติดดังมาละ มาเอาเขาติดดังไปมุดเอาปลาเร็วๆ เก่งเร็วๆ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย เอ็มช่วยกูด้วยเอ็มช่วยด้วย
ช่วยด้วย
เอ็มช่วยด้วยเอ็มช่วยด้วย
เปียก ความดอกหาง
เอา
เวียดนามมันดอกมันเปียก
เอาเปียกค่ะเอาบ๊ายบายแล้วนะ
บ่สนแล้วมันเมื่อย
เมื่อย ปล่อยเขาปล่อยเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อย มาเดี๋ยวอยู่